พอแยกกันเสร็จแล้วก็ เชษฐโกเลยครับเชษฐกะกุดุมพิโกอันว่ากดุมพีผู้เจริญที่สุด เป็นประโยคสบายๆครับมิตรนิพพติตวาบังเกิดแล้วราชกุเลในราชตระกูล กุกุตะวะตีนคเร ในเมืองชื่อว่ากุกุตวดี เสร็จแล้ววยปัตโตวยปัตโตศัพท์ที่มาในลักษณะนี้นะครับศัพท์ที่มาในลักษณะนี้อยากจะย้ำให้ท่าน ตะปัจจัยที่มันสมาสอยู่กับศัพท์อื่น สามารถแปลได้สองอย่างใครรู้บ้างว่าแปลสองอย่างนั้นแปลอย่างไร ตะปัจจัยที่สมาสกับศัพท์อื่นครับ แปลได้สองอย่าง คืออะไรบ้าง
แปลว่าแล้ว แปลว่าแล้ว กับว่าเมื่อหรือเปล่าอาจารย์
แปลเป็นวิเศษณะ
แปลว่าวิเศษณะ
แล้วก็แปลเป็น เอ่อ อีกตัวหนึ่งจำไม่ได้ วิเศษณะก็คือพูดนะครับ พูดถึงแล้ว
แล้วก็แปล
เป็นวิกติกตาหรือเปล่า
เป็นกริยาในระหว่างนี้
ก็แปลได้สองอย่างครับก็คือ อ่าแปลว่าแล้ว อ่าแปลแปลเป็นวิเศษณะนะครับคือแปลว่าผู้ นอกจากแปลว่าผู้แล้วอีกตัวหนึ่งคือ
แปลว่าแล้ว
แปลเป็นวิกติกตาครับ มันก็คือตัวนี้นั่นแหละครับเนี่ย
อ๋อ เป็นผู้
ตัวหนึ่งแปลว่าผู้อีกตัวหนึ่งแปลว่าเป็นผู้นะครับ
เป็นผู้
อย่างตัวนี้ปัตตาวยปัตโตวยปัตโต ถ้าเราขี้เกียจขึ้นเป็นมาเราก็แปลแค่ผู้ก็พอแล้วนะผู้ถึงแล้ววยะซึ่งวัย ปะซ้อนปะเข้ามา ผู้ถึงแล้วซึ่งวัย ส่วนตรงนี้ครับมันอยู่มันโดนบังคับว่า มหากัปปินราชานามะจะต้องแปลเป็นอะไรครับโดนบังคับแล้ว
เป็นเป็นวิกติกตาอย่างเดียว
วิกติกัตตา
อ่าเป็นวิกติกตานะฮะ ก็มาแปลตรงนี้ว่าเป็นผู้ ชื่อว่ามหากัปปินะราชาแปลรวบใส่กันครับ ไม่ต้องแยกนะไม่ใช่นามะเป็นผู้ชื่อว่ามหากัปปินะราชามหากัปปินะราชาอันนี้ไม่เอาครับอ่านศัพท์รวบใส่กันเลย มหากัปปินะราชานามะเป็นผู้ชื่อว่ามหากัปปินะ ราชา หรือเป็นผู้ชื่อว่าพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะ นามะเนี่ยมันชื่อว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเราจะแปลว่าเป็นพระราชาพระนามว่ามหากัปปินะก็พอไหวนะครับ เอาได้ไม่ไม่ซีเรียสนะไม่ซีเรียสตรงนี้ เสสา ทีนี้เราจะบอกว่าเสสาเนี่ยจะขึ้นอะไรมาเราก็ต้องเหลือบไปดูข้างบนนิดหนึ่งก็คือ เหลือบไปดูที่ประโยคหน้าประโยคหน้าเนี่ยเขามีอะไรครับเนี่ยมีคำว่า
เทว เสสากุรุมพิกา
อ่ากุดุมพิกาเขามี
เสสาเชกุรุมพิกา
เสสากุตุมพิกาเชษฐะไม่ได้ครับเพราะอะไรครับเพราะเชษฐะคือหัวหน้า
เชษฐาเป็นเป็นผู้เจริญที่สุดคนเดียว
อ่า ส่วนเสสาเนี่ยก็คือลูกน้อง
เป็นหัวหน้า
นะครับ อันว่ากุดุมพีผู้เหลือ อันว่ากุดุมพีทั้งหลาย เสสาเนี่ยผู้เหลือ นิพพติสุบังเกิดแล้วอามัจจกุเลสุในตระกูล แห่งอำมาตย์ทั้งหลายนะในตระกูลแห่งอำมาตย์ทั้งหลายอันนี้ก็จบจบที่เป็นการแยกระหว่างกิริยาบาทานานัยกับไอตัวนามที่เป็นสองแบบคือหัวหน้ากับลูกน้อง ต่อไปครับ ในช่วงต่อไปอีกก็คือมาฝ่ายผู้หญิงบ้างครับผู้หญิงภริยาอันว่าภริยาเชษฐกะกุตุมพิกาสะของกุดุมพีผู้เจริญที่สุดนิพพัตติบังเกิดแล้วราชกุเล ในราชตระกูลสาคละนคเรในเมืองชื่อว่าสาคละ มัทธรัฐเถ ใน มัทธะในมัทธรัฐ ในแคว้นมัทธะก็ได้นะรัฐะแปลว่าแว่นแคว้น ในแคว้นชื่อว่ามัทธะ จบประโยค แล้วก็ประโยคแบบนี้อาจจะกล่าวได้ว่า มันเป็นคล้ายๆกับประโยคแบบแต่มันไม่ถึงกับ เป็นประโยคแบบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันคล้ายๆ แต่เจอทีไรมันก็แปลแบบนี้อโนชะปุพพะวันนังอโนชะปุพพะวันนังแยกศัพท์ออกมานะครับวันนังเอวะ แล้วก็อัสสา สรีรังอันว่าสรีระ อัสสา เขาเกิดเป็นใครครับเขาเกิดเป็นใคร
เกิดเป็น
อโนชา
อนุชา
เกิดเป็นธิดา
ธิดา
ตรงนี้ก็คือคือคำนี้แหละเนี่ยมันอยู่แค่นี้
ราชตระกูล
ทีนี้ คำว่าธิดาคือคำที่ถูกต้อง แต่มันมีศัพท์ไหม ไม่มี เพียงแค่เราเข้าใจความหมายว่า เกิดในราชตระกูลพอเกิดในราชตระกูลเขาก็ต้องเป็น ราชธิดา เขาเกิดในราชตระกูลเขาก็ต้องเป็นราชธิดา แต่ถ้าสมมุติว่า นึกไปออกบอกไม่ถูกเหลือไปเห็นภรรยาเอาวะเอาก็เอา อ่าภรรยาก็ภรรยาครับอันนี้ก็ไม่ผิดนะครับ ได้เหมือนกัน เพราะว่าข้างหน้ามันไม่ชัดเจนที่ถูกต้องจริงๆก็คือทีตาครับของธิดานั้น แต่ทีนี้มันมันไม่มีศัพท์ที่ที่บอกว่าที่กล่าวมาแล้วข้างหน้ามันไม่มี มีแค่คำว่าราชกุเลนิพติแค่นั้นเองที่จะสื่อได้ นั้นอาจจะใช้คำว่าอัสสาภริยายะของภริยานั้น หรืออัสสาทีตุ ยา ของธิดานั้น อโนชาปุภะวันนางเอวะ แปลให้ แปลให้ เป็นวิกติกตาครับ
เป็นผู้
ทีนี้พอแปลเป็นวิกติกตาสิ่งที่เราคำนึงนิดหนึ่งก็คือประธาน อันว่าสรีระของธิดานั้นและจะใช้คำหนุนว่าอย่างไร เมื่อวานก็พูดไปแล้วนะ
เป็น
อ๋ออัน
ทับศัพท์ไปเลยอาจารย์เป็นสรีระเลย
เป็นสรีระ
อ่า
เป็นสรีระ
เป็นสรีระ
เป็นสรีระ ตัวนี้ยังไม่มีคำแปลมานะฮะ ยังไม่ได้แปลอโนชาปุพพวันนังแต่มันเป็นคำหนุน หรือเป็นอะไรอีกครับ นอกจากเป็นสรีระแล้ว
เป็นอวัยวะ
เป็นสภาพ เป็นสภาพ
อวัยวะ
ได้ไหมไม่ได้สรีระมันเป็นเป็นมองเห็นนี่เนาะ เป็นสภาพ
อ่าเป็นสภาพ นอกจากเป็นสภาพแล้ว คำหนึ่งที่
เป็นธรรมชาติอ๋อ
เคยใช้เป็นธรรมชาติ นอกจากเป็นธรรมชาติแล้วยังเป็นอะไรอีกครับ เป็นสภาพ
เป็นผู้
เป็นธรรมชาติเอาเป็นของได้ไหม
เป็นผู้มี
สรีระเนี่ยเป็นของ <laughs> ไม่น่าจะได้อะ
ได้
มัน
พอได้อยู่
เป็นสิ่งได้ไหมอาจารย์เป็นสิ่ง
เอ่อสรีระนะครับ
สิ่งกับของคล้ายๆกัน
ไม่น่าจะได้เนอะไม่น่าจะได้เนอะ
สิ่งกับของ
เป็นสิ่งกับของคล้ายๆกัน
เออไม่น่าจะได้ สามตัวก็เยอะแล้วอาจารย์สรีระสภาพธรรมชาติก็เยอะแล้ว
คือผมเอาหลายๆคำมาให้ท่านดูเนี่ย เอาไว้ให้ท่านเป็นทางออกครับ
เลือก
เพราะบางที ว่าไปตามหนังสือเยอะจนเกินไปเนี่ย เราไม่มีโอกาสได้คิด แล้วเราก็จะ เล่นจะจำอย่างเดียวจ้องแต่จะจำอย่างเดียว จำไม่ได้ก็ตายอย่างเดียว ฉะนั้นคือถ้าเราเข้าใจว่าเออแปลว่าเป็นสภาพก็ได้ เป็นสรีระก็ได้เป็นธรรมชาติก็ได้ นะเพราะว่าคำว่าสรีระ แล้วสิ่งที่ผมอยากอยากจะแนะนำท่านก็คือ เราให้ให้เราดูประธานว่าประธานมันเป็นอะไร ถ้าเราสามารถเอาคำของประธานเนี่ย มาเป็นคำหนุนตรงนี้ครับอย่างตรงนี้อ่านว่าสรีระเป็นสรีระ โดยมากจะใช้แบบนี้เป็นทางออกที่ดีที่สุดครับ โดยที่เราก็แทบไม่ต้องคิดอะไรด้วย นะใหม่ๆมันก็จะแบบนี้แหละครับมันอาจจะงงๆไปนิดนึงนะ อ่านว่าสรีระของธิดานั้นอโนชะอุปวันนังเอวะเป็นสรีระ ศัพท์นี้เคยแปลมาแล้วนะมีสี เพียงดังสี แห่งดอกอังกาบ เอาหัวสิได้เป็นแล้ว
มันต้องมีมันต้องมีต้องมีอันไหมจ๊ะ
เมื่อวาน ไหนครับ
อันว่าเอ่อว่าสรีระ อันว่าสรีระ ของธิดานั้น เป็นเป็นเป็นสรีระอันมีสีป่ะอาจารย์มีไหมต้องมีอันไหม
ได้ครับ ได้
ได้นะครับ
ครับได้
เป็นดั่งได้ไหมคะ เป็นดั่ง
ไม่ได้ครับแปลโดยพยัญชนะ แต่ถ้าแปลเอาความได้ครับ ตอนนี้เรากำลังแปลโดยพยัญชนะคือเรากำลังแกะ ศัพท์ตามไวยากรณ์โดยพยัญชนะก็คือแปลตามรูปแบบศัพท์ของไวยากรณ์ ถ้าเป็นดังนั้นคือแปลโดยอรรถถ้าเป็นข้อสอบก็คือข้อสองของข้อสอบนะ ก็ฝากเอาไว้นะฮะคือแปลแบบนี้เรื่องการแปลวิกติกตา ต่อไปเรามาเจอ มาเจอประโยคแบบอีกแล้ว นะประโยคแบบนี้เป็นเป็นประโยคแบบนะครับ เขาเรียกว่าประโยคตั้งชื่อ ประโยคตั้งชื่อมันมีหลายอย่าง อ่าประโยคตั้งชื่อ สิ่งที่เราจะได้เห็นในประโยคตั้งชื่อ คือคือนะครับคือศัพท์ แล้วมันก็จะมีคำว่านามมังตรงนี้อยู่ อโนชาตเววัสสะมาแยกศัพท์มาจากคำว่าอโนชา อิติ เอวะ อัสสะ อัสสานะครับนี่ครับสามศัพท์ สำคัญก็คือติตัวนี้ ติตัวนี้ที่มันเป็นตเววะเนี่ยที่มันเป็นตเวนะวะเนี่ยเพราะว่า มันแปลงยังไง เออผมก็ลืมไปเลย นึกเจอแต่แต่อีกคำหนึ่งแต่คำนี้นึกไม่เจอ เอาให้ ผมค้างท่านก่อนนะ คือเป็นอิตินะฮะอโนชาอิติเอวะและอัสสา แล้วอีกตัวหนึ่งที่เราจะไม่เห็น เขาเลยในประโยคตั้งชื่อ คือ ประธานครับ จะไม่มี เขาจะให้เราขึ้นประธานมาเอง แล้วเวลาเราจะขึ้นประธานเนี่ยนะ เราจะดูกิริยาคุมภาคเป็นหลัก ทำไมต้องดูกิริยาคุมภาคครับมีเหตุผลอะไรครับ อ้าวท่านลองตอบผมมาทำไมต้องดูกิริยา คุมภาคเป็นหลัก
จะให้วจนะตรงกันประมาณนี้ด้วย
ถูกต้องครับ คือต้องการให้ประธานนั้นมีวจนะตรงกัน แล้วพอประธานมีวจนะตรงกัน ตรงนี้มันเป็นประโยคแบบที่เรียกชื่อว่าประโยคตั้งชื่อ ก็จะถามท่านต่อไปว่าแล้วใครล่ะเป็นคนตั้งชื่อ ใครจะตั้งชื่อ
ญาติครับ
ญาติ
ญาติญาติ
ญาติทั้งหลาย
ญาตกา
ญาติทั้งหลาย
อ่า คือเราจะมาดูที่ตัวกิริยาคุมภาคเป็นหลัก ถ้าเราไม่รู้ว่าจะขึ้นอะไรมา มันมีกริงสุอยู่ ซึ่งแน่นอนว่ากริงสุเป็นฝ่ายพหุวจนะ เราก็จะต้องขึ้นศัพท์พหุวจนะมา แล้วจะเอาใครล่ะมาตั้งชื่อ ตอนนี้ท่านตอบมาแล้วนะว่าเป็นญาตกา และถ้าไม่ใช่ญาตกานี่เป็นใคร
บิดามารดา
ถูกต้องครับ ชัดเจนที่สุด ก็ลูกของพ่อของแม่เนี่ย พ่อแม่นั่นแหละครับตั้งชื่อ แต่ก็มีไม่น้อยละเอาพระเอาเอาลูกไปให้พระตั้งชื่อ
งั้นก็ หลวงพ่อตั้ง
<laughs> ก็มีไม่น้อยแต่อันเนี้ยเรากำลังมองภาพว่าถ้าเราจำไม่ได้ เราดูกิริยาคุมภาค ทีนี้เราก็จะได้ตัวประธาน อันดับแรกคือมาตาปิตโรคือพ่อแม่ เป็นผู้ตั้งชื่อฝ่ายพหุวจนะนะครับมาตาปิตโร ต่อไปเมื่อกี้ญาตกาแปลว่าญาติทั้งหลายนอกจากญาติทั้งหลายแล้วอะไรอีกครับ คือนึกไม่ออกแล้ว นึกไม่ออกแล้วเหลือตัวนี้แหละตัวเดียว ไอ้ตัวที่นึกไม่ออกนี่แหละ
อ่า
ชนะ
<laughs> ชนะ
ชนะ
ปุคลา
ครับมีตัวเดียวไอ้ตัวที่นึกไม่ออกนี่แหละครับคือชนาครับ
<laughs> ชนะปุคลา
เนี่ยครับ นั้นมันก็คือคำนามทั่วไปนะฮะที่นำมาใช้เพราะฉะนั้นท่านจะขึ้นแบบไหนมาก็ได้นะครับ เลือกสรรได้ตามอัธยาศัยถ้าเราแปลแบบเข้าใจเนี่ยเราก็จะมองเห็นเราเห็นชัดแล้วว่าเออเราจะต้องขึ้นประธานมานี้ขึ้นประธานมาถูกท่านรอดด่านที่หนึ่งครับ ด่านที่หนึ่งรอดไปละเหลือด่านที่สอง ด่านที่สองก็คืออโนชาอิติเอวะเนี่ย อ่าอโนชาอิติเอวะตรงนี้ ซึ่งความจริงแล้วมันก็คืออโนชา ตินะอโนชาติเอวะแล้วมันจะต้องขึ้นคำนี้มาส่วนนามังนั้นแปลให้เป็นวิกติกัมมะ
ลักษณะ
วิกติกัมมะแปลว่าอะไรครับ
เป็นให้อ่าให้
ให้เป็น
ให้
ให้เป็น
เป็น
เป็นนะครับ
ให้เป็น
ตรงนี้คือวิกติกัมมะเพราะนามะศัพท์มันอยู่หน้ากระธาตุพอดีเลย มันสามารถทำได้นะครับ ฮัลโหล สอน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  ท่านได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับอาจารย์
ได้ยินชัดครับอาจารย์
อ่าเมื่อกี้สัญญาณหายนะ
ได้ยินชัดครับ
คือต้องขึ้นวจนังมาถ้าไม่ขึ้นวจนังมาตรงนี้ท่านเสียสองแต้มนะครับ ตรงนี้ท่านเสียสองแต้มมันเป็นประโยคตั้งชื่อ แล้วประโยคตั้งชื่อตัวนี้มันก็เป็นหนึ่งในจำนวนของประโยคแบบประโยคแบบเนี้ย คำว่าประโยคแบบคำนี้ผมเป็นคนตั้งเองนะครับ <laughs> เดี๋ยวท่านจะถามผมว่าประโยคแบบมันมีกี่ประโยคยังไม่รู้ครับว่ามีกี่ประโยคผมตั้งเองเพราะมันมีเยอะมากเดี๋ยวก็เป็นแบบนี้มันก็แปลแบบนี้แบบนี้มันก็แปลแบบนี้แบบนี้มันก็แปลแบบนี้เจอบ่อยๆเข้าไม่ต่ำกว่ายี่สิบครับ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบแน่นอนเป็นประโยคแบบ ฮะ คือมันแปลเหมือนกันไงครับแปลแบบเดิม ต้องขึ้นวจนังมา วจนังแปลว่าซึ่งซึ่งคำ อโนชาอิติเอวะ
ให้เป็นชื่อ
ว่าอโนชาดังนี้นั่นเทียว ซึ่งคำอิติว่าอโนชาดังนี้นั่นเทียว
ให้เป็น
นะซึ่งคำอิติว่าอโนชาดังนี้นั่นเทียวเสร็จแล้วนามังให้เป็นชื่ออัสสา
ประมาณ
ทีตุยา
ทีตุยา
ของธิดานั้น มันเหมือนจะยากแต่ ประโยคนี้ถ้าเจอบ่อยๆแล้ว เอ่อเราจะแปลได้สบายแปลง่ายขึ้นตอนนี้มันจะยากอยู่นะครับก็จับจุดจับประเด็นให้ได้ นะครับ นาต้องขึ้นวจนังมานะครับถ้าไม่ขึ้นมา ท่านเสียแต้มร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ด่านที่สอง ด่านที่สามครับด่านที่สามที่ท่านท่านจะต้องผ่านไปได้ก็คือนามังตัวนี้แปลว่าให้เป็น ต้องมีคำว่าให้เป็นเท่านั้นนะฮะ ถ้ากระทำแล้วซึ่งชื่อว่าดังนี้เนี่ยท่านเสียแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเป็นประโยคแบบนี้ครับเขาจึงไม่ปล่อย บอกเออประโยคแบบนี้ก็แปลไม่ได้ไปไปไป ไปเรียนมาใหม่นั่นประมาณนี้ครับ คือเป็นประโยคแบบนะฮะ ก็ฝากเอาไว้ว่า ถ้าเจอประโยคตั้งชื่อประโยคแบบนี้ เราก็ลองแปลแบบหลากหลายดู ตั้งแต่ ธรรมบทภาคที่หนึ่ง เรื่องของพระจักขุบาลเลยครับหน้าแรกเลยเนี่ยตั้งชื่อชัดเจนเลยครับ และการตั้งชื่อของคนแต่ก่อนเขาไม่ได้ตั้งชื่อแบบ ตั้งชื่อแบบยังไงล่ะ เขาอาจจะตั้งชื่อตามเหตุการณ์ ตามเรื่องตามราว เป็นต้น แต่ตรงนี้เนี่ย อันนี้เขาก็ตั้งชื่อตามผิวพรรณนะ เพราะชื่อเพราะมีผิวแบบ เหมือนดอกอังกาบก็เลยตั้งชื่อว่าอโนชา อ่าจบครับประโยคตั้งชื่อมีอยู่สามด่านด้วยกันที่ท่านจะต้อง ผ่านพ้นไปให้ได้ สา เอาละครับเมื่อกี้เนี่ยให้เป็นชื่อของธิดา เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรนะเป็น ทีตานะครับ สาธีตาอันว่าธิดานั้นวยปตา ก็ผมจะเน้นให้แปลเป็นวิเศษณะให้มากไม่ควรที่จะแปลเป็นวิกติกตา เพราะถ้าเราลืมแล้ว
ถึงแล้วซึ่ง
เราก็จะพลาดท่านะวยปตาพูดถึงแล้วซึ่งวัยคันตวาไปแล้ว คันตวาไปแล้ว เคหัง สู่เรือนเอาเรือนนี่แหละครับกัปปินะรัญโยของพระราชาพระนามว่ากัปปินะคือแต่งงานครับ
ระวัง
อโนชาเทวีนามะอยู่หน้าธาตุว่ามีว่าเป็น เป็นผู้ พระนามว่าอโนชาเทวี อโหสิได้เป็นแล้วแหมใส่พระนามด้วยนะนามะเขาเป็นกษัตริย์แล้ว แต่ผมไม่ซีเรียสในเรื่องของการแปลแปล แปลราชาศัพท์นะใหม่ๆ เพราะว่าถ้าแปลถูกนี่ก็สุดยอดแล้วครับยังต้องให้ถูกต้องราชาศัพท์นี่ก็จะลำบาก นะเป็นผู้พระนามว่าอโนชาเทวีอโหสีได้เป็นแล้วเสสิทิโยปิ คือเสสากับอิทิโยครับอันว่าหญิงผู้เหลือทั้งหลายห้ามออกทั้งหลายกลางสมาสนะครับตรงนี้เป็นศัพท์สมาสกันอยู่ ก็เหมือนเดิมครับนิพพติตวาบังเกิดแล้วอมัจจกุเลสุในตระกูลแห่งอมาตย์ทั้งหลายวยปตาพูดถึงแล้วซึ่งวัยอคมังสุได้ไปแล้วเคหานิสู่เรือนทั้งหลายอมัจจปุตตานังของบุตรของอมาตย์ทั้งหลาย เตสังเอวะเหล่านั้นนั่นเทียว เตปิอ้าวตรงนี้พอ พอเขามาเกิดนะในอุกุตวดีนครแล้วเนี่ย คำว่าเตตัวเนี้ย มันต้องโยกอะไรขึ้นมา มาเกิดเป็นพระเจ้ากัปปินะก็เป็นแล้วเป็นอมาตย์ก็เป็นแล้วแล้วเตจะขึ้นอะไรมา
ชนาครับอาจารย์
ชนาครับ
ชนะ
เตชนาครับ เตชนานว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพปิแม้ทั้งปวงอนุภวิงสุสัมนี้แปลว่าเสวยนะครับ เสวยแล้วสัมปติซึ่งสมบัติสัมปติ รัญโยสัมปติสทิสัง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  แปลว่าอันเช่นกับ อันเช่นกับ นี่ถ้านึกถึง ภาษาไทยเอาอีกละภาษาไทยมาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าท่านจะนึกอย่างผมหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็นึกไปเรื่อยแล้ว <laughs> ท่านเคยได้ยินคำว่าพระบรมสาธิสลักษณ์ไหม ก็คงจะได้ยินอยู่นั่นแหละครับ พระบรมสาธิสลักษณ์ เนี่ยสาธิสะสาธิสะสาธิสะครับ